เส้นทางแห่งเมืองโบราณวันนี้เราพามาที่เวียงกุมกามจังหวัดเชียงใหม่นะคะ หลายท่านอาจจะทราบว่าที่นี่เป็นเมืองโบราณ แต่ยังไม่เคยมาสัมผัส วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมย้อนเวลากลับไปยังอดีตของที่นี่กันค่ะ ว่ากว่าจะกลับมาเป็นโบราณสถานที่น่าสนใจและน่าศึกษาอย่างในปัจจุบันนี้ ที่นี่เคยเป็นราชธานีที่เคยถูกลืมไปพร้อมๆกับสายน้ำและพัดพาความทรงจำหายไปด้วยค่ะ เมื่อครั้งหนึ่งเคยเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ทำให้เมืองนี้ถูกฝังจมลงอยู่ใต้ตะกอนดิน จนยากที่จะฟื้นฟูให้กลับมาได้ค่ะ ท่ามกลางความเจริญของเมืองเชียงใหม่ เชื่อหรือไม่คะ ว่าที่นี่เคยเป็นเมืองโบราณที่ถูกซ่อนอยู่ใต้ผืนดินมานานกว่า 600 ปี วันนี้เราจะมาย้อนวันวานของเวียงกุมกาม อดีตที่ยังคงมีลมหายใจ เวียงกุมกามถูกสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 1829 โดยพญามังรายมหาราช หลังจากที่พระองค์สามารถตีเมืองหริภุญชัยได้สำเร็จ พระองค์เห็นว่าพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำปิงด้านใต้ของเชียงใหม่ เป็นทำเลที่เหมาะสมในการสร้างราชธานีใหม่ ทั้งในด้านการค้า การคมนาคม และการปกครอง เวียงกุมกามจึงถือกำเนิดขึ้นอย่างสง่างาม และเป็นศูนย์กลางของล้านนาในยุคแรกเริ่ม ก่อนที่จะมีเมืองเชียงใหม่ในเวลาต่อมา
เวียงกุมกามนะครับเราเพิ่งมาขุดค้นพบปีพ.ศ. 2527 ถามว่า รู้ได้ยังไงว่าตรงนี้คือเวียงกุมกามเพราะว่าเขาไปขุดเจอหลักฐานซึ่งหลักฐานที่ขุดเจอที่บ่งบอกให้เรารู้ว่าคือตรงนี้คือเวียงกุมกามก็คือศิลาจารึกนั่นเองขุดได้ศิลาจารึกทั้งหมดอยู่5แผ่นเป็นลักษณะหินทรายแดงโดยมีตัวอักษรมอญอักษรสุโขทัยและก็อักษรฝักขามรุ่นแรกเนี่ยทางกรมศิลปากรเลยรู้ว่าตรงนี้คือเวียงกุมกามจริงหลังจากนั้นก็เริ่มมีการสำรวจเวียงกุมกามครับผมโดยใช้วิธีส่องดาวเทียมทางอากาศลงไปตอนนี้ก็สำรวจได้มาทั้งหมดครับ42วัดนั่นเองครับวัดแรกที่เราขุดค้นพบเวียงกุมกามก็คือวัดช้างค้ำการถมวัดช้างค้ำการถมนี้ถือว่าเป็นจุดที่ไปที่มาของเวียงกุมกามถ้าเราไม่ขุดเจอวัดการถมนี้ก่อนวันนี้จะไม่มีใครรู้จักคำว่าเวียงกุมกามครับแต่มันมีคำถามตามมาว่าทำไมไปขุดเจอที่วัดช้างค้ำการถมก่อนเพราะว่าซึ่งเดิมทีเนี่ยก่อนที่กรมศิลปากรเขายังไม่ได้มีการขุดนะครับเมื่อก่อนในส่วนตรงนั้นจะเป็นสนามฟุตบอล เป็นสนามหญ้าสนามฟุตบอลของโรงเรียนครับทีนี้เขาจะมีการต่อเติมขยายอาคารโรงเรียนนะก็เลยมีการขุด นะครับพอเมื่อเขาขุดไปเจาะไปแล้วปรากฏอย่างที่บอกว่าเขาก็ไปเจอหลักฐานนั่นแหละนะครับ พอเจอหลักฐานเสร็จร้อยหลังจากนั้นก็เริ่มมีการสำรวจ นะครับแล้ว มาถึงปัจจุบันนี้ได้ทั้งหมด42วัด และขุดได้27วัดแต่กรมศิลปากรจัดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทุกวันนี้9วัด9จุด
แม้จะถูกทิ้งร้างมานานหลายร้อยปี แต่โบราณสถานกว่า 20 แห่งของเวียงกุมกาม ยังคงเป็นหลักฐานที่บอกเล่าเรื่องราวในอดีตได้อย่างชัดเจน จนเมื่อปีพ.ศ. 2527 เรื่องราวของเวียงกุมกามก็เริ่มเป็นที่สนใจของนักวิชาการและประชาชนทั่วไป ทำให้หน่วยศิลปากรที่ 4 ขุดแต่งบูรณะวัดร้าง บริเวณวิหารการโถม ณ วัดช้างค้ำ และบริเวณโดยรอบเวียงกุมกามอย่างต่อเนื่อง จนถึงพ.ศ. 2545 ปัจจุบันเวียงกุมกามก็ได้รับการพัฒนาให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของเมืองเชียงใหม่ เพราะเห็นว่าเวียงกุมกามมีความสมบูรณ์ และเป็นแหล่งความรู้การศึกษาในแบบของเรื่องราวทางสถาปัตยกรรมและศิลปกรรม ตลอดจนวัฒนธรรมล้านนาต่างๆ โดยศูนย์กลางของการนำเที่ยวชมโบราณสถานต่างๆในเขตเวียงกุมกามอยู่ที่วัดช้างค้ำ
เป็นวัดที่มีความสำคัญอีกวัดหนึ่งครับวัดนั้นนะเป็นวัดเดียวที่สร้างติดกับแม่น้ำปิงก็คือแม่น้ำปิงสายเดิม700ปีก่อนไหลพัดผ่านหน้าวัดชื่อว่าวัดหนานช้างวัดหนานช้างนี่เป็นวัดเดียวที่สร้างติดกับแม่น้ำเมื่อก่อนแม่น้ำปิงสายเดิมจะไหลพัดผ่านหน้าวัดหนานช้างเขาเรียกกันว่าปิงห่างปิงล้างนั่นเองแต่วัดหนานช้างเนี่ยเป็นวัดใหญ่เขาเรียกว่าเป็นวัดระดับวัดเจ้านายดูลักษณะของกลุ่มอาคารที่เขาขุดเจอนะได้บรรดาวัดในเวียงกามทุกวัดเนี่ยวัดหนานช้างขุดเจอกลุ่มอาคารได้เยอะที่สุดเลยแล้ววัดนั้นนะกรมศิลปากรเขาบอกว่าสมัยเมื่อก่อนวัดนะครับหน้าวัดนะเขาจะมีตลาด เขาเรียกว่าตลาดใหญ่ตลาดกุมกามเขาจะค้าขายกันตรงที่บริเวณหน้าวัดเพราะว่าแม่น้ำปิงสมัยเมื่อก่อนคนเนี่ยจะส่วนใหญ่แล้วคนจะสัญจรกันทางเรือทางน้ำเขาจะพายเรือมาจอดตรงที่ หน้าวัดและสังเกตง่ายๆหน้าซุ้มประตูวัดจะมีท่าน้ำปิงเก่าหรือว่าท่าเทียบเรืออยู่เนี่ยวัดหนานช้างเนี่ยถือว่าเป็นวัดใหญ่แล้วที่สำคัญกว่านี้ไปวัดหนานช้างเขาขุดไปเจอได้หม้อไหเป็นหม้อไหถือว่าขนาดใหญ่แล้วก็มีถาดสำริดปิดไว้อย่างดีและยังมีอิฐมอนก้อนหนึ่งวางทับไว้อยู่ด้านบนทีนี้เมื่อเขาเปิดถาดสำริดขึ้นมาแล้วปุ๊บปรากฏว่าของที่อยู่บรรจุอยู่ในไหนั้น จะมีช้อนทองอยู่3ใบรู้สึกว่าจะเป็นทองสำริดทองผสมอะไรประมาณนี้แล้วหลังจากนั้นก็ขุดเจอเป็นถ้วยชามจีนที่เรารู้ว่าเป็นถ้วยชามจีนนั้นเพราะว่ามันมีถ้วยอยู่ใบหนึ่งมีตัวอักษรสลักไว้กุนถ้วยอยู่6คำว่าต้าหมิงว่านลี่เหมียนซื่อต้าหมิงว่านลี่เหมียนซื่อก็แปลว่าถ้วยนั้นน่าจะเป็นถ้วยที่มาจากราชวงศ์หมิงหรือว่าพระเจ้าวันลี่นั่นเองก็หมายความว่าเขาก็สันนิษฐานว่าเอ๊ะวัดนั้นเป็นวัดใหญ่ของพวกนี้น่าจะเป็นของเครื่องราชบรรณาการก็เป็นไปได้เขาอาจจะเอามาถวายพระเจ้านาเราก็ได้ในช่วงนั้น
จากเมืองที่เคยถูกลืม จากความทรงจำที่เลือนลางในอดีต ปัจจุบันได้เริ่มเด่นชัดขึ้นตามลำดับ เมื่อที่นี่ได้เปิดหน้าประวัติศาสตร์ให้คนรุ่นหลังได้เข้ามาเรียนรู้ เหมือนเป็นหลักสูตรนอกตำรา วันนี้เวียงกุมกามกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่งของเมืองเชียงใหม่
เจดีย์องค์แรกของเวียงกุมกามก็คือวัดเจดีย์เหลี่ยมซึ่งเจดีย์องค์นี้แหละเป็นองค์แรกของเวียงกุมกามจริงๆแล้วเจดีย์องค์เนี้ยเป็นเจดีย์องค์แรกของเวียงกุมกามเลยพญามังรายท่านเสด็จเข้ามาประทับที่เวียงกุมกามครั้งแรกปี 1829 ท่านมาที่นี่ก่อนเลยเพราะฉะนั้นเจดีย์องค์นี้พญามังรายท่านเป็นผู้ทรงสร้างขึ้นมาเป็นองค์แรกในเวียงกุมกามปีพ.ศ. 1831 รวมแล้วก็อายุประมาณ 736 ปีแล้วพญามังรายท่านได้ถอดต้นแบบมาจากที่วัดกุกุฏเจ้าแม่จามเทวีจังหวัดลำพูนนั่นเองแต่ว่าพระธาตุองค์นี้เนี่ยเป็นพระธาตุองค์เดียวที่บรรจุเอาไว้โดยมีพระบรมสารีริกธาตุโดยเป็นกระดูกกรามด้านขวาของพระพุทธเจ้านั่นเองเพราะเจดีย์องค์นี้นะจะมีพระพุทธรูปทั้งหมด 64 องค์ด้วยกัน60 องค์นั้นพญามังรายท่านจะเป็นผู้ทรงสร้างขึ้นมาแล้ว4องค์ที่อยู่ฐานด้านล่างด้านละ1องค์เนี่ยอันนี้คือหลวงโยนการวิจิตรคหบดีข้าไม้ชาวพม่าชื่อว่าพญาตากาเข้ามาบูรณะสมัยรัชกาลที่5เลยเพิ่มขึ้นมาอีก4องค์รวมตอนนี้เจดีย์องค์นี้ทั้งหมดมีพระพุทธรูปทั้งหมด64 องค์ด้วยกันแต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้เจดีย์องค์นี้700 กว่าปีแต่ว่าได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ทั้งหมดประมาณ7ครั้งด้วยกันครับ จริงๆแล้วเวียงกุมกามทั้งที่เป็นเมืองหลวงเป็นเมืองใหญ่แต่ว่าเวียงกุมกามนี้ยังทำความรู้จักนักท่องเที่ยวยังน้อยมากเพราะฉะนั้นอยากจะให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวเวียงกุมกามให้มากขึ้นกว่านี้เพราะว่ากุมกามนี่เป็นเมืองหลวงแรกของล้านนามันน่าสนใจจริงๆเป็นเมืองประวัติศาสตร์แต่ถ้าเวียงกุมกามเนี่ยถ้าไม่ถูกน้ำท่วมเสียก่อนนะน่าจะไม่มีเมืองเชียงใหม่น่าจะเป็นเวียงกุมกามอย่างนี้ตลอดไปเพราะฉะนั้นอยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกที่ทุกทางทุกจังหวัดเข้ามาเที่ยวเวียงกุมกามกันได้เลยนะครับถ้าการที่มาเที่ยวกุมกามนี้เราจะมีด้านบริการมีรถม้ามีรถรางพาชมและจะมีมัคคุเทศก์นะครับอบรมจากกรมศิลปากรเชียงใหม่นะครับเป็นผู้บรรยายประวัติความเป็นมาของกุมกามให้ท่านฟังด้วยนะครับถ้ามีโอกาสอย่างไรก็ขอเชิญชวนเข้ามาที่กุมกามนะเยอะๆนะครับ
เวียงกุมกาม เมืองท่ามกลางธรรมชาติของจังหวัดเชียงใหม่ ทุกก้าวที่เดินชมโบราณสถานแต่ละแห่ง คือการย้อนเวลากลับไปสัมผัสวิถีชีวิต และความเชื่อของผู้คนในอดีตค่ะ บรรยากาศโดยรอบเมืองโอบล้อมไปด้วยสวนเกษตร คลองเล็กๆ และต้นไม้ใหญ่ ทำให้รู้สึกถึงความสงบผ่อนคลาย เหมาะแก่การเดินเล่น ชมวิวทิวทัศน์ และบันทึกภาพเก็บความทรงจำค่ะ และที่นี่ไม่เพียงแต่ให้การเรียนรู้ แต่ยังมอบมุมพักผ่อนอันสงบงาม และลงตัวมากๆเลยค่ะ เวียงกุมกามไม่ใช่แค่อดีต แต่ยังเป็นมรดกที่จะอยู่กับเราและชุมชนไปอีกนาน หากเราช่วยกันดูแลรักษาไว้ ช่วยกันดูแลมรดกของชาติไว้ ให้คนรุ่นหลังได้ภาคภูมิใจในอดีตของประเทศไทย ทำให้ที่นี่ถูกจมลงอยู่ฝั่ง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ และวิถีชีวิตของผู้คนในอดีตค่ะอุ้ยเอาใหม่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 
ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บไปใส่หมวกแก๊ปบันทึกครับ